นี่คือแผนผังการป่วยของคุณ แผนภาพนี้จะอธิบายทั้งหมดสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้สึกโหย พลังงานต่ำ มีไขมันหน้าท้อง อารมณ์ไม่ค่อยดี ขาดสมาธิ เริ่มมีติ่งเนื้อ ผู้ชายก็เริ่มหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ผู้หญิงประจำเดือนมาผิดปกติ มีอาการปวดเมื่อย หรือรู้สึกว่าเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวต่างๆ เมื่อเรากินอาหาร อาหารทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดของคุณ น้ำตาลจะถูกแปลงเป็นพลังงาน พลังงานก็ใช้อยู่2แบบก็คือ จะเอาไปใช้เนาะ แล้วก็ จะเริ่มเอาไปเก็บ ตรงช่วงที่เอาไปเก็บเนี่ย ไปเก็บจะอยู่3ส่วนก็คือ 1 มาอยู่ที่กล้ามเนื้อ มาอยู่ที่ตับ มาอยู่ที่ไขมัน โดยคุณจะใช้หรือคุณจะเก็บ สิ่งสำคัญคือฮอร์โมนจะเป็นตัวกำหนด เมื่อคุณกินอาหารที่มีน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น พลังงานจะค่อยๆเพิ่มขึ้น มันจะเริ่มเก็บสะสมที่กล้ามเนื้อ เก็บที่ตับ เก็บที่ไขมัน พอมันเก็บมากขึ้นมากขึ้น ตับคุณ กล้ามเนื้อคุณ ไขมัน มันจะเริ่มเต็ม แล้วพอมันเริ่มเต็ม มันจะเกิดไขมันสะสมที่บริเวณช่องท้องของคุณ ไขมันที่ช่องท้อง มันจะเริ่มสะสมที่อวัยวะภายใน มันเริ่มล้นทะลักออกมาบริเวณภายนอก เกิดเป็นพุงขึ้นมาไงครับ แล้วพอคุณเริ่มมีไขมันที่ช่องท้อง คุณจะได้เริ่มได้รับประสบการณ์ทั้งหมด ในภาพนี้ จากที่ต่อกล่าวมาเมื่อกี้นี้เลย ส่วนต่อไปนี้มันบ้ามากๆที่เกิดกับพวกเราทุกคนเขาจะเริ่มจ่ายยาให้คุณตรงนี้จากอาการทั้งหมดที่คุณเป็น แต่เรื่องทั้งหมดมันมาจากนี่ใช่ไหมครับ ไขมันในช่องท้องที่มันทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา พุงคุณเริ่มแข็งๆ จับที่คอ คอคุณก็เริ่มเป็นปื้นๆ เหมือนเป็นขี้ไคลที่ขัดเท่าไหร่ก็ขัดไม่ออก น้ำตาลในเลือดของคุณก็ค่อยๆสูงขึ้น มันส่งสัญญาณเตือนว่าคุณต้องกินอาหารเข้ามานะ คุณเกิดอาการโหย และคุณก็กินเข้าไปใช่ไหม พอกินน้ำตาลในเลือดก็ขึ้น พลังงานก็ขึ้น เกิดวงจรแบบเนี้ย วนไปวนมาไม่จบไม่สิ้น สุดท้ายมันจบด้วยการที่คุณเป็นโรคเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน หัวใจ ไขมันพอกตับ โรคอะไรต่างๆ ที่คนหลายๆคนมักจะเป็นกัน เด็กๆก็เริ่มอ้วน เริ่มเป็นเบาหวาน ผู้ใหญ่ก็เริ่มเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ ใช่ไหมครับ เขาก็จะมาบอกว่าคุณขี้เกียจใช่ไหม ไม่มีวินัย ใช่สิ เธอไม่รู้จักดูแลตัวเองเลย แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องโกหกนะครับ ฮอร์โมนของคุณมันถูกปล้น คุณถูกอาหารที่สั่งให้คุณต้องกินน้ำตาลตลอดเวลา แล้วคุณก็หิวตลอดเวลาใช่ไหมครับ พอคุณกินยามากขึ้น คุณว่าใครได้เงินมากขึ้นครับ และพอคุณกินอาหารตลอดเวลาทุก 2-3 ชั่วโมง ใครได้เงินจากเรื่องนี้ครับ หมอเขาก็ไม่บอกคุณเรื่องนี้นะครับ ไปเรียนโรงเรียนแพทย์ เขาก็ไม่บอกคุณเรื่องนี้นะครับ คุณเห็นภาพนี้ คุณต้องรู้จักควบคุมมันนะ ชีวิตคุณจะได้อยู่ได้ยาวๆ โฟกัสไฟเบอร์ และก็โปรตีนนะครับ